หนุ่มหล่อสไตล์โอปป้าอย่างนายณภัทรคนนี้เลิกคิดเรื่องแฟนได้เลยครับ เพราะว่าคุณแม่หมูพิมพ์ผกานะฮะประกาศเสียงดังฟังชัดว่าไม่อนุญาตครับ
แม้ลูกชายนายณภัทรจะอายุ 21 ปีแล้วนะคะ แต่คุณแม่หมูพิมพกากลับออกปากถึงเรื่องความรักของลูกชายว่ายังหวงและไม่อยากให้มีเรื่องผู้หญิงมากวนใจในตอนนี้เทียงนั้นลูกชายดีกรีสามีแห่งชาติของสาวๆ ก็แอบแย้มว่าของแบบนี้คงจะห้ามกันไม่ได้ แต่รับรองว่าจะไม่ทำให้คุณแม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
คนที่สามนี้มีสเปคอะไรไหม
ก็ยังไม่ถึงเวลาค่ะ
ดีมากครับ
ยังไม่ถึงเวลา
เอาที่สบายใจ
ยังไม่ถึงเวลา ค่ะ ไม่ได้ห่วงแต่มีความรู้สึกว่าเขายังมีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำอีกเยอะ ถ้ามีในตอนนี้เดี๋ยวก็มีได้ไม่เป็นไร แต่ว่ามันก็ยังไม่วุฒิภาวะอะไรด้วยหน้าที่การงานด้วยอะไรหลาย ๆ ต่าง น่าจะยังไม่รู้พร้อมไม่พร้อม
เราก็รับฟังกันความคิดเห็นของกันและกันตลอดอย่างเงี้ยครับแต่เขาก็ไม่ใช่ว่าห้ามผมอะไรอย่างงี้เขาก็ให้ผมบอกแนะแนวแล้วก็ให้ผมคิดเองตัดสินใจเอง
ส่วนเรื่องการเรียนของหนุ่มนายในหลักสูตร Communication Design วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล ตอนนี้เหลือเพียงโปรเจกต์จบเท่านั้น ซึ่งตนก็ทุ่มเททุกอย่างอย่างเต็มที่ หากเรียนจบแล้วก็พร้อมลุยงานบันเทิง ซึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่รักค่ะ
เข้าใจได้เนอะลูกชายหล่อขนาดนี้คุณแม่ก็ต้องห่วงเป็นธรรมดานะครับ